สวัสดีครับ
ศูนย์สอง
บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ
มาแม่นแม่น
เดินทางมาหาปู่บ้านดุงนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมากับเขามากราบนมัสการปู่อยู่พี่น้อง นะครับก็มาฟังความฝันปู่อยู่ นะครับแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับงวดที่ผ่านมา อ่าจังไปฟังนำกันว่าปู่บอกบ่าวเฒ่าตัวใดนะครับงวดที่แล้วเสียดาย นะครับสามศูนย์ศูนย์สามไม่ได้พี่น้อง นะครับเอามานี่เดินทางนะครับพามากราบนมัสการปู่นำกันนะครับผมพามาฟังงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับปูฝันดีบอ นะครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับเข้าไปฟังเข้าไปชมนำกันนะครับเพื่อมักเพื่อชอบน้ำปูจะได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่คืองวดที่แล้วครับก็เขามาคุยกับปูละครับพี่น้อง ปูก็บอกว่าฝันแบบนี้เด้อมักตัวนี้เด้อนะครับปูบอกบ่าวเฒ่าเจ็ดสามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สามงวดที่ผ่านมานะครับ อ่า แต่ว่าปูว่าเอ้า บ่ต้องลง อ่าปูว่าเออนะครับเสียดายพี่น้องว่าเป็นหยัง นะครับงวดนี้มาฟังนะครับมาชมจะมักน้ำปูบอหรือปูฝันว่าจังไหนนะครับ กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อาเจริญพร
งวดที่แล้วนี่ได้มาคุยกันอยู่เนาะปูเนาะ
เออคุยอยู่
มาหาปูกับมาคุยกับปูอยู่ ปูบอกว่าเถาฝันมาจังไหนกับปู
มันไปขี่สามล้อ
ฝันในขี้ซ้ำล้อ
เออ
อ่า
ฝันเห็นพิเกตสามศูนย์
ครับ
วางสันนะ
อ่าปูปูบอกเบาเถาสำนั่นปูว่า
มันเคยฝันมันเป็นนะ
ครับ
เป็นเจ็ดสามศูนย์เจ็ดศูนย์สามแม่นนะ
อ่า ปูว่าปูฝันในขี้สำล้อพี่น้องนะครับ ก็คุยกันกับปูปูว่าเอาถามักกันนี่ละตัวเดียวเจ็ดสามศูนย์สามศูนย์ศูนย์สาม โอ้เสียดายนะปูเนาะ
เออ
ก็คุยกับปู
ก็เจ้าถือลายอยู่บ้านกัน
คุยกับปูว่าปู ถ่ายคลิปเนี่ยปูว่าจากไหนปูว่าบ่บ่
<laughs> บ่ต้องทายละ
บ่ต้องถ่ายละปูว่าท่านผู้ชม
มันเป็นความฝันเนาะ
อ่า อืมเสียดายท่านผู้ชม
อันนี้ก็ฝันเกี่ยวเสียละนี่มันเป็นจังซี่นี่
ครับ
แต่ว่าบ่ได้เอาสามใส่
ครับ
ตามที่จริงมันสิเป็นเก้าศูนย์เก้าสามไปซั่นนะ
ครับผมอืม
แต่ว่านี่ซุ่มเขียนถึกดิ
ซึ่งเขียนถูก
ตัวมาแห้ง
ตัวมาแข้ง
ตัวมาแห้ง
นี่ปูเขียนไว้แล้วคัดออกมาแล้ว
ขัดออกมาแล้วนี่ อืมเนี่ยสุดนี่ขัดออกมาเรียบร้อย
อืม ชุดนี้บ่ปู
นี่แหละ
เอ้าคัดออกมาเหลือเหลือแค่สี่คู่เท่านั้นตัวปูเนี่ย
ขัดออกมาแล้วเนี่ย
อ่า
หัวขึ้นหัวลงเลย
หกศูนย์ เก้าศูนย์
หกเก้า
หกเก้าเจ็ดศูนย์สามตัวเจ็ดเก้าศูนย์
เออนั่นนะ
ว้าท่านผู้ชม
นี่แหละไม่เท่านั้น
ฝันว่าจังไดฝันว่าจังไดปู
ฝันเห็นผู้เฒ่าเนี่ยนะ
ฝันเห็นผู้เฒ่า
มันเคยเป็นเนี่ย
อืม ก็จะแม่นครึ่งงวดที่แล้ว
ฝันเห็น เห็นผู้เฒ่าซุ่มตายไปแล้วนะเป็นเก่าๆก็ฝันเห็นสร้างนะ
ครับผม กับฝันเห็นสร้าง ครับผม
ฝันเห็นสร้าง
ฝันเห็นผู้เฒ่ากับสร้างผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าเก่าที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
สร้างไง ครับสร้าง เออซุ่มตายแล้วนะ
โอ
บ้อกกันเยอะกับหลวงพ่อก็ได้
ครับอืม
แต่เก่ามันเป็นจังซี่นะ
ครับผม
แต่เก่าแต่ใหม่จักสิเป็นจังไดแต่ว่านี่ความฝันเนาะ
ครับ
เฮานิมิตฝันเฮาก็ไปจังซั่น
อืม
แต่บ่ฝันก็บ่กล้าเว้า
ค่ะปู่
มัน มันบ่แม่นแนวเว้าเด่นนะ
งวดงวดที่แล้ว
แต่บ่แม่นคือบ่แม่นนะ
งวดที่แล้วคุยกับปูนะปูนะ
อืม แต่บ่ฝันก็บ่อยากเว้าเนาะ
ปูว่าฝันซ้ำนี่ฝันในขี้ซ้ำล้อว่าซั่น
ก็มีเท่านี้ล่ะเฮ็ดไว้มีเท่านี้ล่ะเลข
อ่า
อืม
ปูเลยเลยว่าเลยว่าปูลงคลิปให้ผมเนี่ยปูว่าโอ้ยบ่ต้องลงดอกกระสันปูอ่ะ
อันนี้ซึ่งนี้มันเป็นตกกันมันเนี่ยหัวขึ้นหัวลงเคียนะ
อ่า อ้าวนี่ท่านผู้ชม
<laughs> เคียขึ้นหัวลงตอนนั้นสิเล่นหกประตูก็ได้นี่
ตัวนี้มันมาปูสามตัว
เออ
สามตัวเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้พี่น้องได้เจ็ดเก้าศูนย์
ผมมัก
อ่า
หกประตู
ถ้ามักมักตัวเดียวนี่คือตัวใดปู
นี่ซึ่งขีดไว้นี่นี่
อ่า
นี่ตัวขีดไว้นี่เก้าศูนย์นี่
เก้าศูนย์ มีมีเน้นเก้าศูนย์กับเก้ายังกับปู
ฮะ
เก้าศูนย์กับเก้ายัง
เก้าศูนย์กับเก้าหก
เก้าหกเอาลงลงแค่สี่คู่นี่บ่ปู
นี่เด้มีเท่านี้แล้วนี่
สี่คู่นี่
ส่วนนี้ตัดออกไปแล้วนี่
ครับแล้วเก้าสามเก้าสามนี่บ่ลงบ่ปู
เอาเอา อยากลงก็ลงมันมัน
แต่ของปู
มันจะนำกันเนี่ย
น้ำกันอยู่บ่ปู
อืม
อืม นะครับ
แล้วตัวนี้ใส่ตามที่กิ่งเดียวสามใส่นะแล้วแก๊สใส่
เอาเจ็ดใส่
อืม
อืมแต่ว่านี่งามแล้วปูนี่
งามอยู่
แม่นครับอืมเจ็ดเก้าศูนย์
มันฝันไปจังซั่นเด้
เอาแต่ว่าในนี่บ่มีเก้าสามนี่ปูนี่เนี่ย
บ่ได้เขียนลง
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 ครับอืม ก็จะมีเจ็ดเก้าศูนย์
เอาเขียนเอาตัวนี้เขียนมาใส่มา
เอาเจ็ดมาใส่
เอาเขียนมาใส่
ครับผม
อืม
เอาเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้
แต่เทียบก็เป็นแกก็ได้สร้าง มันหลายมีหลายแนวอยู่เด้
ครับผม สร้างปูฝันมาเห็นผู้เฒ่าเก่ากับสร้าง
เออฝันจังซั่นฝันจังซั่นล่ะ
นะครับ ครับผม
ฝันก็คือฝันเนาะเออฝันก็คือฝัน
ครับ
ฝันบ่ฝันก็บ่จักคำสิเว้าคือว่า
ครับ
อืม
เจ็ดเก้าศูนย์มาปู
เจ็ดเก้าศูนย์ ไปหลายตัวก็เขียนไปหลายตัว
สอง สองตัวมีตัวใดนะปูให้ผมเบิ่งอีกนะครับผม
เนี่ย หกศูนย์
หกศูนย์
อืม
หกศูนย์เก้าศูนย์หกเก้าเจ็ดศูนย์ซ้ำนี่บ่ปู
ตัวนี้แหละ
เอเก้าสามนี่ให้ลงให้เพิ่นนำบ่หรือจังได
ลงไปรถ
ครับ
ลงสุดให้มันเต็มเลย
ลองให้มันเต็มชุดติปู
เออ ตัวนี้รถจานนี่เนาะว่ามันแต่ค้ำตามดากแล้วเขา
เก้าศูนย์หกศูนย์ อ่าหกเก้า เจ็ดศูนย์
ตัวนี้ก็หลายตัวแล้วเนาะ
อ่าแล้วก็มี เก้าสามนะพี่น้องปูว่าเก้าสามอีกตัว
เออ
นะครับแค่นี้
มันเป็นเลขกันไว้
อ่านะครับผม ตัวเน้นๆตัวมักตัวใดละปู
เก้าศูนย์นะ
เก้าศูนย์
อ่าเก้าศูนย์เลย
ครับผม
นี่ก็สูตรของแก
นี่
<laughs>
ตัวร่องตัวใดปูมีตัวร่องบ่
ตัวล่างก็ที่นี่แหละตัวนี้แหละ
ตัวร่องนี่บ่ปูเก้าสามท่านผู้ชม
เออตัวล่าง ตามที่กิ่งมันมักอยู่ล่างเลยตัวนี้
ครับ
อืม
อืม
มักอยู่พื้นแต่ว่าเก็ตกับเออเก้าศูนย์
เก้าศูนย์แม่นบ่
ครับ
มักอยู่พื้นแห้งเลย
กดที่แล้วปูบอก
นี่นะเป็นสิละ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่านางเขียนนี่มันสิแม่นหรือบ่แม่นนะ
ได้มา เนี่ยท่านผู้ชม
<laughs> แต่ว่านางไปได้มากเลยแม่นบ่
ตอนนี้เหนียวปูจะมีหนึ่งเจ็ดอันนี้ปูปูตัดออกบ่ปู
ฮะ
ปูเลยคัดออกมาแต่
เออคัดออกมาแล้วอ่า
เก้าหก เก้าศูนย์พี่น้อง
นี่นี่ นี่ส่วนมันติด
อืม
แต่มันติดหนึ่งสร้างนะเป็นหนึ่งเป็นเจ็ดนะ
ครับ ครับผม
เลยบอกเลยบอกใส่
คือให้ผมลงเก้าสามน้ำปูบ่มีในนี่เด้
บ่มีก็ได้หายลงไป
ครับมักยุนมาปูตัวนี้
อืมมาก็
มักอยู่ปูว่า
มันอยู่ในสุดสุดเทศไว้แต่ที่ที่แรก
เฮ็ดชุดเฮ็ดไว้แต่ที่แรก
ใช่ละ มันมีอยู่
มีอยู่มาปู
ของมัน
ครับ ปูว่ามี
เลขคำนวณนี่เลขฝันเด้อฝันลายมือ
ครับผม
<laughs> เขียนเป็นนะ
เขียนไว้
เนี่ย
อ่า
เนี่ยมันอยู่สุดนี่เห็นป่ะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
นี่ท่านผู้ชม
เนี่ยล่างนี่นี่เก้าศูนย์นี่
อ๋ออยู่ในชุดนี้
เนี่ยมันอยู่ใน ในสุดนี่นี่
นี่ท่านผู้ชมนี่ครับเดี๋ยว
อืม
เอฟ ซี จะว่าเก้าสามอะไรไซนี่
เออ เนี่ยมันอยู่ในสุดนี่
ปูเขียนไว้ตั้งแต่ที่แรกแล้วนี่ครับเก้าศูนย์
เออ
ชุดนี้ชุดล่างเก้าศูนย์
สุดล่างเนี่ยฮะ
เก้าศูนย์แปดศูนย์มาปู
อ่าเก้าศูนย์แปดศูนย์กันขึ้นลงเนี่ย
เก้าสาม ปูก็เลยอ่าเก้าสามดึงมาไว้น้ำพี่น้อง
เออดึงไว้น้ำ
ดึงมาไว้น้ำ
มันอยู่ในสุดนี่อันนี้มันพันตาชุดท้ายมันเลยเอาเก็ดใส่
อ๋อ เออ เจ็ดใส่
อืม
เจ็ดเก้าศูนย์เม็ดเดียว
อืม
เน้นๆคือเก้าศูนย์พี่น้อง
ก็เลยตัดออกเบิดซุ่มนี่ถ้ามันมาบนมันสิมาจังซี่นี่
อืม
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันมาบน
อืม ถ้าเจ็ดหนึ่งนี่ตัดไปเลยบ่ปูเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อืมตัดออกเลย
ตัดออกบ่เอา
ตัดออกว่าไม่ได้บ่ไม่ได้เอาใส่ซุ่มนี่นะ
อืม ครับ ก็คือให้เอาชุดเจ็ดเก้าศูนย์นี่ชุดเดียว
เนี่ยมันสิในสุดนี่
ครับ
เก้าสามเห็นปะ
แม่นครับ
มันมีแปดศูนย์ที่บ้านเนี่ย
แม่นครับนี่เก้าสามท่านผู้ชม
เออ แล้วเจ็ดศูนย์ใส่เนี่ย
ชุดล่าง อืมก็เลยเจ็ดศูนย์มาใส่
เออเจ็ดศูนย์ใส่
ครับปู
อ่า
ที่เหลือนี่คือคัดมาเน้นๆแล้วแม่นบ่ค่ะปู่นี่
คัดออกไปแล้วคัดออกไปแล้วนะมี
ค่ะ
คัดออกมาแล้วได้อพี่น้องเด้อปู
เท่านั้นละ เออคัดออกแล้ว
อืมค่ะ
ปูกับจับใส่
แปดศูนย์ก็บ่มีเห็นว่าเนี่ย
ปูจับใส่ความฝัน
คัดออกเออ
อ่า
คัดออก
เก้าศูนย์นี่เน้นล่างเลยเนาะปูเนาะ
เน้นล่างแล้ว
ไปหาหยิบจับ
แต่ว่ามันมาจับใส่พี่สิเอาเลขเจ็ดใส่
อ่า ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้องเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ล่างอย่างเดียวเลย
อ่าเจ็ดเก้าศูนย์เม็ดเดียวนะครับเก้าสามก็อยู่ในอีกชุดหนึ่งเห็นไหมครับชุดล่างปูจะมีเก้าศูนย์แปดศูนย์
มันเป็นเลข เลขจับใส่กันซิเนี่ย
ครับ
ค่ะปู่
ถ้าผู้มักสามตัวก็ใส่สามตัว
อ่าเก้าสามจะมาจากชุดของปูชุดล่าง
นี่สุดแรกที่
อ่าอยู่ในชุดแรกพี่น้องนี่
เจ็ดก็อยู่ในนี่เจ็ดหนึ่งเลยตัดออกเนี่ยเห็นปะ
อ๋อเจ็ดหนึ่งก็ได้ตัดออกมาปูนี่ครับเก้าสามปูเขียนไว้ตั้งแต่ที่แรก
เขียนเลย
อืม
ไม่เช็คเบิ่งแล้วมันมันมาคล้องพี่หลายนะมาคล้องเก่าหลายเออ
ครับ จังว่างวดที่แล้วมาหาปูอยู่ที่พี่น้องมาคุยกับปู
เออ มันมาคล้องเก่าหลาย
อืมปูว่าเอ้างวดนี้จะเฝ้าลงเถอะปูว่าคุยกันปูว่าฝันฝันบ่หลาย
อันนี้
ฝันว่าได้ได้ได้ปั่นจักรยานได้ขี่จักรยานที่ปู
สามล้อ
ได้ปั่นสามล้อ
ได้ขี่สามนั่งสามล้อนะ
ได้นั่งสามล้อ
ท่านฟันท่านได้เปลี่ยนท่าน
อ่า ปูก็เลยว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเอสามศูนย์
เออ เจ็ดสามศูนย์
สามศูนย์ศูนย์สามคู่เดียวปูว่าท่านผู้ชมโอ้เสียดาย เอางวดนี้งวดนี้เอาไหมพี่น้องว่าเป็นหยังนะครับปูมักเนี่ยปูฝันเห็นผู้เฒ่าเก่านะครับผู้เฒ่าเก่าผู้เฒ่าโบราณนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วครับฝันเห็นสร้าง
แต่ว่า เลขซุมบุนี่ท่านมีเก้ามันอยากอันเนี่ยเขาอยากอันเนาะ
ครับผมเก่ามาแห้งที่ปู
แม่นออกบ่ออกก็บ่สนใจ
ครับเก่ามาแห้งไอ้งวดนี้
มันก็มีเลขเท่านี้วนเวียนอยู่เบิดปีเบิดศาสตร์
ครับอืม
เนี่ยเลขซุมนี่
ครับผม
มีศูนย์มีเก้ามีหยังมันเรื่อยๆอยู่นี่
ครับ
ในรอบปีนี่เบิดปี ดีซ่อมแล้ว
ครับผม
อืม
เอาแคป
ก็มึงแล้ว
แคปหน้าจอ
มีจังซี่ล่ะเฮาก็เบิ่งพิจารณาเอาแล้วเนาะอ่ามันก็
ครับผม หาได้โชคนำปู่ได้พี่น้องเด้อ
<laughs> เท่านั้นแล้ว
นี่ครับปูเน้นล่างได้นี่ครับเก้าศูนย์กับเก้าสาม
เออ เออเน้นล่างแล้ว
หาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้
ไปเขียนกันก็เขียนไปล่างเนาะ
ตัวนี้ก็ไปตรงเลขดังให้เจ้าอยู่ที่ปูเก้าสามเนี่ย
ฮะ ว่า
เก้าสามแต่ว่าปูนี่ก็เขียนไว้แต่ที่แรกเลยพี่น้อง
เขียนแต่ที่แรกนะฝันนะ
นี่ ปูฝันปูก็เขียนไว้แต่ที่ที่แรกท่านผู้ชม
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าสามล้อที่แรก
เออ ครับ
ผู้เฒ่าขี่รถสามล้อนะ
ครับ
ผู้ตายไปแล้วยังน้ำสามล้อ
ผู้เฒ่าคิดว่าสามล้อ
เออสามล้อเก่านะ
ก็เลยเขียนเก้าสามไว้
ก็เลยเขียนจังซี่นี่
อืม
ตัวนี้ลดลงไหนี่เป็นแปดนี่
ครับ
มันเลยเอาออกเอาเกตใส่บัดนี่
เอาเกียรใส่
<laughs> เด้ที่รีอยู่นี่
อืมเอาท่านผู้ชมหาได้โชคนำปูนะพี่น้องเนาะปูกระยำแล้วเก้าศูนย์เน้นนี่ครับเน้นคักๆเก้าศูนย์
เก้าศูนย์นะ
ผู้ใดมักตัวร่องกับหกศูนย์หกเก้าเจ็ดศูนย์
หัวลง
ครับปู
ตัวหัวลงซ้ำตัวกันละ
ปูกลับปูกลับจากเอ
<laughs> เอาหัวลงให้
เอาเจ็ดเก้าปูบ่ตัดให้บ่นี่เจ็ดเก้าเนี่ย
บ่
เจ็ดเก้าบ่ได้ตัดได้พี่น้องเอาตามนี้ที่ปูเขียน
แต่ได้เพิ่นเฮ็ดเอานะ
ครับผู้ใดมักเจ็ดเก้าก็ตัดเอานะครับต่อเจ็ดศูนย์ปูตัดให้อยู่
อันนี้หัวลงให้สิดอกเนี่ย
ครับอันนี้หกเก้าเดี๋ยวปูมันใส่นี่หกเก้าเนี่ย
เอากันอันนี้รถจาน
อ๋อรถปู
รถจานนวลสวรรค์น่ะ
ครับผม
มันไปหัวอันดากไปอันแบะทะเบียนคนมาเศร้าได้นั่งเบิ่งกันอยู่นะ
ครับผม
ไปตัวดากมอเตอร์ไซค์เขา <laughs> ก็เลยเอาใส่สิดอก
เอานะครับท่านผู้ชม ครับ
บ่มักก็บ่หยัง
หาไปได้พี่น้องได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้ากับเก้าสาม
นี่ล่ะตัวมากอะนะ
อ่าปูเน้นให้แล้วปูตัวไหนกับปูเน้นให้ เอฟ ซี คนอีกที่นึงนะ
เนี่ยเก้าศูนย์ตัวน้องก็เก้าสาม
อ่า ครับ ครับผม
ตัวนี้ซื้อมาหัวลงให้สิดอก
ครับผม
ปฏิว่ามันหัวขึ้นหัวลงยามมันออกมามีปัญหานะ
เอา ครับขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม
อ่า ในฐานะเฮาเอาแต่แต่โศกตลาบดอกมัน
ครับสาธุครับ
ถ้ามันแม่นแม่นก็เป็นบุญเป็นกุศลไป
ครับ พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ